เร็วเร็ว อ่าเร็ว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 แม่ทวดมาแล้วแม่ทวดมาแล้ว อ่า ได้ได้รวมบุญรวมกุศลนั่นนะครับอ่า
ลูกร้านปลานี่มากลอกเดียวนะ
นี่ก็ถ่ายทอดสดนะครับอ่าตอนนี้ออกอากาศไปทั่วเลยนะครับเพราะว่าประเพณีอันยิ่งใหญ่ เรื่อยๆนะครับตักเรื่อยๆนะครับก็เด็กถึงเอ่อเด็ก ที่สูญเสียไปทั้งสามสิบแปดคนด้วยนะครับให้เขาได้รับเอาบุญกุศลนะครับวันนี้ก็ บ้านเราจักพระ แต่ว่าทางนู้นเขาสูญเสีย นะครับเด็กๆไปนะครับตลอดถึงครูสามสิบแปดชีวิตนะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันพระราชทานเพลิงศพนะครับทั้งหมด นะครับเราก็ แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลนะครับในเนื่องในวันตักบาตรเทโวเนี่ยให้ครับ ให้กับพวกเขาด้วยนะครับให้เข้าไปยัง สัมปริยภพที่ดีนะครับเราก็นึกถึงเขาสักนิดหนึ่ง นะครับ แบ่งบุญแบ่งบุญนะพี่น้องนะ อ่า ขึ้นข้างบนได้นะครับใครจะรับแม่ทวด ไปทุกทีเลยนะครับที่มดดนะครับราชาวิหารหลวงปู่ทวด
เอาบ่ได้นะ อายา
อ่าสวยนะคุณวันวันนี้
ก็เรียนเชิญได้ นะครับหรือขึ้นไปไม่ถึงก็
ค่ะขอบคุณค่ะ ใบบัวมาแล้ว
รอรับอยู่ที่เชิงบันไดเนี่ยนะครับ
บ่ดีพ่อของกูมิ้ว
สุดยอดสุดยอด
กลา อ่าพี่ไพ่ นะครับอ่ายี่สิบพี่ไพ่ เป็นการแข่งนะครับแล้วก็มีพระอาจารย์เนี่ยช่วยแท่งยั่วง่ายนะครับแท่งยั่วเป็นมนต์ดก
เกตังโลกาส ทินันโทปนันทพุจกังวิปุตังมเยติงปนเตระเทระพุจเกนะธรรมาปยันโตอินโทปเตสวิธินาทิตวา
นะ อ่าพี่น้องประนมมือครับประนมมือก็เราอ่านโมทนาสาธุทั้งสามครั้งนะครับอ่าเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับลูกล้านเมทวนใหญ่มีนะครับแล้วก็ศิษยานุศิษย์หลวงปู่ทวดนะครับที่เรามีความเจริญรุ่งเรือง ให้มีเงินให้มีทองให้มีโชคให้มีลาภประกอบกิจกันใดก็ขอให้สำเร็จสำเร็จนะครับอ่า เอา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  เอา
เอาละครับเพื่อนๆท่านผู้ชม ตอนนี้ เราหันไปดูข้างบนโน้นนะครับ เดี๋ยวจะมี เทวดานางฟ้านะฮะเดินนำพระคุณเจ้า จะลงมา โปรดนะก็คือมาบิณฑบาตนะ สวยงามทีเดียวนะฮะ จากบันไดวัดพะโคลงมานะฮะ บิณฑบาตข้างล่าง นะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้ดูวัน ออกพรรษาที่นี่ก็มีประเพณีลากพระตามที่เพื่อนๆได้เห็นมาข้างหน้าโน้นนะฮะอันนี้ผมตัดมาให้ดูตั้งแต่ตอนเช้านะครับว่าประเพณีเขาเริ่มต้น จากข้างบนจากบันไดข้างบนโน้นแล้ว พระคุณเจ้าทั้งหลายนะฮะก็เดินลงมารับบิณฑบาตวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ